อนาคตของคุณราคาเท่าไหร่ 300 500 หรือ 8 แสนล้านบาท ใช่ค่ะ องค์กรปกครองท้องถิ่นทั่วประเทศไทยมีงบประมาณในมือปีละ 8 แสนล้านบาท 8 แสนล้านที่พอส่งน้ำประปาทั่วถึงได้ทุกบ้าน แต่ที่ฉะเชิงเทราคนกว่าครึ่ง ยังต้องซื้อน้ำทีละโอ่งหรือขุดบ่อบาดาลใช้เอง 8 แสนล้านที่พอทำโรงเรียนดีๆและอาหารกลางวันครบ 5 หมู่ให้นักเรียนได้ แต่ชลบุรีเลือกที่จะสร้างมหาวิทยาลัยแล้วปล่อยทิ้งร้างตั้งแต่วันแรกที่สร้างเสร็จ 8 แสนล้านที่พอทำรถเมล์ไฟฟ้าเดินทางเชื่อมถึงได้ทุกอำเภอ แต่คน1 ใน 3ของตากยังไม่มีถนนผ่านหน้าบ้าน แค่เป็นไข้ก็ถึงตาย เพราะไปหาหมอไม่ทัน แล้ว 8 แสนล้านในมือเจ้าพ่อการเมืองพวกนี้ ให้อะไรเราบ้าง จัดงานวันเด็ก ทำซุ้มประดับตกแต่ง ศึกษาดูงาน ที่ไม่รู้ว่าดูอะไร 20 ปีมาแล้วที่ประเทศไทยอยู่กับระบอบเลือกตั้งที่ไร้ตัวเลือก อยู่กับระบบธุรกิจการเมืองที่ใช้เศษเงิน 300-500 กับความหวาดกลัวอิทธิพลอำนาจมืด ซื้อเสียง ซื้อใบเบิกทางไปสู่งบประมาณหลักแสนล้านของพวกเรา เกือบ 10 ปีที่ประยุทธ์ จันทร์โอชาแช่แข็งไม่ให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่น งบหลักล้านล้านบาทถูกเอาไปแบ่งกันกิน แบ่งกันใช้ โดยไม่เห็นหัวพวกเราผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
พื้นฐานคนมันต่างกัน อะไรก็กฎหมายกฎหมายอะไรก็เลือกตั้งเลือกตั้งไปใช่ไหมแล้วจะเอาอะไรจากผมอ่ะ
ประเทศแบบไหนกันที่คนอายุ 18 ถึง 26 ปี ยังไม่เคยเลือกตั้งท้องถิ่นแม้แต่ครั้งเดียว ไม่มีโอกาสได้ส่งเสียงว่าจะให้ใครมากำหนดอนาคตของบ้านเรา 20 ธันวาคมนี้ได้เวลาทวงหนี้ ทวงเวลาและโอกาสที่เราเสียไปกับผู้นำที่ไร้วิสัยทัศน์ 20 ธันวาคมกลับไปต่อสู้กับระบอบเส้นสาย ทวงอำนาจกลับคืนมาเป็นของพวกเราประชาชน 20 ธันวาคมได้เวลาใช้ปากกาและความกล้าหาญกำหนดอนาคตของเรา บ้านของเรา ประเทศของเรา หนึ่งเสียงของคุณไม่ใช่แค่เพื่อคุณ แต่เพื่อคนอีกเป็นแสนเป็นล้านที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง อย่าปล่อยให้ประเทศไทยแพ้ แค่เพราะคุณไม่ไปเลือกตั้ง 20 ธันวาคมไปเลือกตั้ง